เข้าครัวทำเทมปุระจาก3ผักอร่อยๆกันอีกแล้ว ผักชนิดแรกก็เป็นผักป่าเจ้าเดิมเลยฟุกิโนโตะ ลักษณะเขาเนี่ยก็จะเหมือนดอกไม้แบบนี้รสชาติเนี่ยก็จะขมนิดๆ แต่ว่าทำเทมปุระแล้วเนี่ยอร่อยชอบมาก ฟุกิโนโตะเนี่ยดิฉันจะทอดเขาทั้งดอกแบบนี้เลย
ตรงกลางที่คล้ายๆเกสรดอกเนี่ย
จะออกขมหน่อยใครไม่ชอบเนี่ยเด็ดออกเยอะๆได้ มาต่อกันที่อีกผักหนึ่งก็เป็นผักป่าเหมือนกันยามาอุโดะทำคลิปกินแบบสดๆไปแล้วยอดของเขาเนี่ยก็จะมาทำเทมปุระกันผักเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติหวานอร่อย
ส่วน ผัก
และอีกผักหนึ่งที่ไม่ใช่ผักป่าแต่ว่านำมาทอดเทมปุระอร่อยแบบแนะนำเลยคือนีระหรือว่าใบกุ้ยช่ายแป้งทอดเทมปุระหนึ่งเดียวในใจของดิฉันก็คือตัวนี้เลยผสมแป้งเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ด้านหลังซองใครที่ชอบแป้งทอดตัวไหนเนี่ยก็ใช้ตัวนั้นได้เลยจ้าทำการล้างหั่นผักกันก่อนใบกุ้ยช่ายเนี่ยก็หั่นแบ่งให้สั้นลงเสร็จแล้วก็หั่นมาผสมแป้งกันต่อเทน้ำเย็นลงผสมในแป้ง
ก็ และ ส่วน แต่ เสร็จ คนผสมให้พอเข้ากัน
ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วเอาผักจุ่มแป้งลงทอดได้เลยฟูกิโนโตะเนี่ยเวลาทอดแล้วที่เหมือนเป็นกลีบดอกเนี่ยเขาก็จะกรอบตรงกลางเนี่ยก็จะนิ่มๆออกรสขมหน่อยๆอร่อยมากแล้วแต่ความชอบนะบางคนก็อาจจะไม่ชอบทานผักที่มีรสขมส่วนเทมปุระใบกุยช่ายเนี่ยกรอบหอมใบกุยช่ายแล้วก็อร่อยมากสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลยและผักป่ายามาอุโดะเทมปุระก็จะกรอบนอกนุ่มในที่ว่ากรอบเนี่ยคือความกรอบของแป้งทอดและความนิ่มเนี่ยก็คือความนิ่มของยอดอุโดะ
ตรง กัด สำหรับ และก็ยังมีรสชาติหวานอยู่
และนี่ก็เป็นเซต3ผักเทมปุระของเราวันนี้กันด้วยน้ำจิ้มเทมปุระเมนซึยุขวดนี้และจะใส่หัวไชเท้าขูดลงไปด้วยนะก็ไม่มีอะไรมากเลยนะมีแค่หัวไชเท้าขูดแล้วก็ราดเมนซึยุลงไป
ต่อ ใช้ ตามด้วยน้ำเปล่า
ก็ได้น้ำจิ้มเทมปุระเรียบร้อยละผสมนิดหน่อยไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมล่ะเทมปุระเนี่ยอร่อยกินเพลินจริงๆนะตัวไปกินก่อนนะ
ส่วน ขอ